สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ วันนี้ผมขอนำคำภาษาถิ่นใต้อีกคำหนึ่งมาเรียนเสนอ คำนี้ก็เป็นคำที่น่าสนใจนะครับ คำนั้นก็คือคำว่า ชะ เขียนอย่างนี้ครับ ชอช้างสระอะ อ่านว่า ชะ ชะ แต่ชาวปากใต้ก็จะออกเสียงเป็น ฉะ ฉะ คำว่า ฉะ ฉะ ถ้าเป็นคำนามก็จะมีความหมายอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่ง คำว่า ฉะ ฉะ หมายถึงตะกร้าที่ไม่มีหู ก็คือภาชนะที่สานสำหรับใช้ใส่สิ่งของ เรียกว่าตะกร้าที่ไม่มีหู ชาวปากใต้ก็จะเรียกว่า ฉะ ดังในประโยคที่ว่า น้องเอาผ้าใส่ฉะกันนะ น้องเอาผ้าใส่ฉะกันนะ หมายความว่าน้องเอาผ้าใส่ตะกร้าด้วยนะ ในความหมายที่สอง ฉะ ฉะ หมายถึงเข่ง อันนี้ก็จะเป็นชื่อของขนมชนิดหนึ่ง ที่ใช้ในเทศกาลวันตรุษจีน เขาเรียกกันว่า หนมฉะ หนมฉะ ก็หมายถึงขนมเข่ง หนมฉะ หมายถึงขนมเข่ง ในกรณีที่เป็นคำกริยา ฉะ ฉะ ก็จะมีความหมายอยู่สามอย่างดังต่อไปนี้ อย่างที่หนึ่ง ฉะ ฉะ หมายถึงกระชาก หรือว่าดึง ฉะ หมายถึงกระชาก หรือว่าดึง ดังในประโยคที่ว่า ตัวอย่าฉะสายไฟแรงเลย เดี๋ยวมันอีขาด ตัวอย่าฉะสายไฟแรงเลย เดี๋ยวมันอีขาด หมายความว่าคุณอย่ากระชากสายไฟแรงสิ เดี๋ยวมันจะขาด ในความหมายที่สอง ฉะ ฉะ หมายถึงชำระ หรือว่าล้าง ฉะ หมายถึงชำระ หรือว่าล้าง ดังในประโยคที่ว่า คนไข้ต้องมาให้พยาบาลชะแผลทุกวัน คนไข้ต้องมาให้พยาบาลชะแผลทุกวัน หมายความว่าคนไข้เนี่ยจะต้องมาให้พยาบาลล้างแผลทุกวัน ในความหมายที่สาม ฉะ หมายถึงเซาะ ฉะ หมายถึงเซาะ เช่น น้ำชะลิง น้ำชะลิง หมายถึงน้ำเซาะตะลิ่ง หรือ น้ำชะทราย น้ำชะทราย ก็คือน้ำเซาะทรายครับ ถ้าหากว่าท่านชอบใจก็กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก็จะเป็นพระคุณครับ